ขับผมอย่างัยังมากขอผมจะน่าจะแสบพี่น้องไม่มีมกนีพของทะเลของทะเลนะคะนั่งงเืองื้อดืดบา้างคิดกางกเขาอยาังเคยเอาหวานักร้องเปื่มหัวนะคะไม่เหลว่าลืมแน่นอสาดพ่อฟังนั่นแใครัวใที่มอกไพน้ำกุหลาบที่แดงนักร้องเ่มหว ของพี่สบายตรงเกตของพี่สบายดี่เป็นกระต่ายพรศาสนาบ้านเราดูนะคะมาในสิบนมาด้สิบนจองจำบนฟ้ากระต่ายยังปราถนากระต่ายยังปราถนามันได้เจอเาจอเล็งเทมไม่สิ้นชีวิตก็คอยต่อดไฟแม่บ้านสบายถ่ามาพ่อต้องวางบนบงนะคะสู้ๆนะคะาแดงเจ้าเอ๋ยขอเจ้าจงฟ้า วันไหนก็ทางเจ้าจงเทิ่มาขอบคุณค่ะคุณมีนเพื่อาจงแระครับุณมาบสังวนเก่าเมนเจ้ิงี่ารี่นจี่ค่ยมีใครพ่ามางขึ้นน่นน 开开，趴开趴。<really thought. S 2> สิ่งเรียนต้นเสียผานะคะ ท่านนี้เป็นส้นเสียพาได้จ่กเดอ้อส้นท่านนี้กับเมียนกล้วยนะพี่น้องนะคะตลาดเท่านะคะของขายเยอะแยะนะคะตุะ้มบกเยอะแยะ ตบเชียหญ้าตนอะไรจักบาทอรคะหนึ่แบบนี้บอกห้าแบบอแม่ประมาขอมือนึ่งนะคาเดียวงามครับคุต้นบาทค่ะเจเดียวสามบค่ะตัวนี้ค่ะผ่ามันนี้นะคะคนแก่ก็บมัดเสื่อไออันนี้ต้เชียหญ้านะคะมาตลาดค่ะก็เลย มาซื้อนะคะซื้อไปปลูกนะคะค่ะเขี้ยาเงาค่ะที่สือไปปลูกนะคะนะคะปลูกมะนีกินมะนีปลูกมะขื้นกินมะขอ้นต้นนี้ค่ะใส่ถุงเลยค่ะถุงเลยนะคะนี่ข้ะใส่ถุงเลยค่ะอ๋อถุงค่ะค่ะมาซื้อต้นเขียยาเงาลำพูนนะคะจะไปปลูกนะคะหน้าแบงเ